สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ข่าวเช้า 5 นาฬิกาทางไทย PBS วันนี้ 15 มกราคม พบคุณธีรเดชงามเหลือและดิฉันพรวดีลาธนาดีค่ะ
เช้านี้นะครับขอทักทายคุณผู้ชมด้วยนะครับด้วยเพจข่าวเช้า 5 นาฬิกาของไทย PBS นะครับก็ต้องมาขอเชิญชวนคุณผู้ชมครับหากว่าต้องการที่จะหาช่องทางสื่อสารในการติดต่อพูดคุยกับเราทั้งสองคนนะฮะหรือว่าทีมงานเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับใน
ค่ะ ค่ะ
Facebook ครับไปพิมพ์ฮะในช่องค้นหานะครับเขียนคำว่าข่าวเช้า 5 นาฬิกาครับเปิดมาเจอหน้าตาเราทั้งสองคนแบบนี้เลยยืนยิ้มแป้นเลยนะฮะ
ค่ะ <laughs> ค่ะก็เป็นเพจที่ทางรายการได้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นช่องทางในการเผยแพร่คลิปวิดีโอซึ่งถูกตัดมาในช่วงของการออกอากาศของไทย PBS นะคะโดยเฉพาะในช่วงข่าวเช้า 5 นาฬิกาและคุณผู้ชมก็สามารถพูดคุยกับเราได้ในช่วงที่มีการออกอากาศสดด้วยนะคะ
ใช่ครับคือคลิปบางคลิปเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการเผยแพร่นะแต่ว่าทางข่าวเช้า 5 นาฬิกาครับก็จะมีการตัดคลิปที่ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับให้กับผู้ชมได้ติดตามกันแล้วก็บางทีเนี่ยเป็นเรื่องราวที่หากว่าคุณผู้ชมท่านใดครับมีเรื่องต้องการที่จะร้องทุกข์นะฮะมีความเดือดร้อนเนี่ยก็สามารถที่ส่งภาพหรือว่าเป็นคลิปก็ได้แล้วก็จะมีการคัดเลือกคัดสรรครับแล้วก็นำมาออกในพื้นที่ตรงนี้นั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะหรือว่าบางทีเนี่ยเรามีการแจกของด้วย
ครับ
นะคะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามข่าวสารต่างๆได้ทางเพจข่าวเช้า 5 นาฬิกาไทย PBS ค่ะ